ข่าวชุมชนบ้านฉาง
สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่คือสื่อสาระของทีมข่าวชุมชนบ้านฉาง ที่ร่วมกับรายการสัตหีบชาแนลออกอากาศทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นบ้านฉางสัตหีบเคเบิลทีวีก็จะพาท่านผู้ชมมารับชมไฮไลท์การแข่งขันฟุตบอลยามาฮ่าลีกวันฤดูกาล สองพันสิบสี่ ระหว่างสโมสรราชนาวี เอฟ ซี เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสโมสรตราด เอฟ ซี ณ สนามกีฬากองทัพเรือกิโลห้าสัตหีบ ในบรรยากาศแฟนคลับของสโมสรราชนาวี เอฟ ซี และแฟนคลับของสโมสรตราด เอฟ ซี ทีมเยือนที่เข้ามาเชียร์ทีมโปรดเกือบเต็มความจุของสนามไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ ที่ท่านผู้ชมรับชมผ่านไปเป็นการแข่งขันฟุตบอลยามาฮ่าลีกวันฤดูกาล สองพันสิบสี่ ที่สโมสรราชนาวี เอฟ ซี เปิดบ้านเก็บชัยชนะจากสโมสรตราด เอฟ ซี ไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ จากการทำประตูของผู้เล่นหมายเลข สิบเอ็ด ดาวิด บายีฮา ในช่วงท้ายเกมนาทีที่ แปดสิบเจ็ด ส่งผลให้ราชนาวี เอฟ ซี ขึ้นมาอยู่อันดับ ห้า ของตารางการแข่งขัน ท้ายนี้ทีมข่าวชุมชนบ้านฉางขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และพบกันใหม่ในโอกาสหน้าทีมข่าวชุมชนบ้านฉางรายงาน สวัสดีครับ